ในยุคนี้นะครับเรามีคำคำใหม่เกิดขึ้นนะฮะชื่อว่า Metaverse คราวนี้ Metaverse มันคืออะไรนะมันสำคัญขนาดไหน ทำไม Facebook เนี่ยถึงกับต้องเปลี่ยนชื่อตัวเอง และทำไม Metaverse เนี่ย ถึงมีคนพูดถึง มากเหลือเกินณตอนนี้ นะฮะ อ้าว วันนี้มาทำความรู้จักกัน นะฮะ Metaverse ก็คือเป็นถือว่าเป็นโลกเสมือนจริงนะฮะ ที่เข้าใกล้ตัวเราเข้าไปทุกที นะเพราะว่าล่าสุดนี่มีข่าวใหญ่ที่ Facebook นะซึ่งเป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชันโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ ก็เปลี่ยนชื่อบริษัทแม่จาก Facebook เป็น Meta เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนายมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะ ซี อี โอ ของ Facebook เนี่ยก็ได้ออกมากล่าวว่า Metaverse เนี่ยจะกลายเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้น ถ้าแปลตรงๆนะฮะ Metaverse ก็คือโลกเสมือนจริงนะ มันเป็นยังไงโลกเสมือนจริงก็คือเราสามารถสร้างอวตารเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เหมือนกับที่เราเคยทำได้ นะ โดยไอ้โลกเสมือนจริงหรือว่า Metaverse เนี่ยมันอาจจะประกอบด้วยที่ดินมีสถานที่มีชุมชนหรือแม้แต่ระบบเศรษฐกิจก็มีเช่นเดียวกันก็อาจเป็นไปได้ นะ แต่คำว่า Metaverse เนี่ยไม่ได้หมายความถึงสถานที่ หรืออะไรที่มันอยู่ในโลกดิจิทัลเท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา และเราสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที นั่นเอง เอ๊ะแล้ว Metaverse มันเกี่ยวกับบล็อกเชนยังไงเกี่ยวกับ Cryptocurrency ยังไง นะฮะ เอาเป็นว่าบนโลกบล็อกเชนเนี่ยมันก็จะมีเหรียญแล้วก็มีแพลตฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse เหมือนกัน อย่างเช่น Decentraland นะที่เป็นแพลตฟอร์มเกมบนบล็อกเชนเนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างตัวละคร เข้าไปเข้าไปเรียกไงไปใช้งานไปซื้อขายที่ดินไปซื้อขายเสื้อผ้าไปซื้อขายเครื่องแต่งกายด้วยเหรียญ CRYPTO ที่ชื่อว่ามานานะฮะ และอนาคตเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Metaverse เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้ว นะครับ นะ รอติดตามกันดูนะว่า Metaverse เนี่ย นอกจากจะมีในเกมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้อีก เพราะการที่ Facebook ให้ความสำคัญกับ Metaverse ขนาดนี้นะฮะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ นะรอติดตามกันต่อไปนะครับ